สวัสดีครับ ผมทนายภาคย์พิชาญ นกแลนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของหลักเกณฑ์การติดอากรแสตมป์ในหนังสือมอบอำนาจและสถานที่จำหน่ายอากรแสตมป์ครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจในหลักเกณฑ์การติดอากรแสตมป์ในหนังสือมอบอำนาจ รวมถึงอาจจะยังไม่ทราบว่าจะหาซื้ออากรแสตมป์ได้จากที่ไหนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบข้อสงสัยเหล่านี้ให้กระจ่างนะครับ การติดอากรแสตมป์นะครับ โดยทั่วไปถ้าหนังสือมอบอำนาจได้กำหนดตำแหน่งที่จะให้ติดอากรแสตมป์นะครับ เราก็ติดไปตามจุดที่ได้มีการกำหนดไว้นะครับ ถ้าหากไม่ได้มีการกำหนดตำแหน่งที่จะต้องติด เราก็สามารถติดอากรแสตมป์ในบริเวณที่ว่างๆในหนังสือมอบอำนาจจุดใดก็ได้ครับ ซึ่งไม่ควรติดทับกับตัวหนังสือใดๆในหนังสือมอบอำนาจนะครับ เมื่อติดแล้วนะครับก็ต้องขีดค่าด้วยนะครับ เป็นการกระทำเพื่อมิให้ใช้แสตมป์ซ้ำได้อีกนะครับ ซึ่งคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วในหนังสือมอบอำนาจแต่ละประเภทต้องติดอากรแสตมป์ที่มีมูลค่าเท่าไหร่บ้างนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ตามบัญชีอัตราอากรแสตมป์แห่งประมวลรัษฎากร ได้กำหนดหลักเกณฑ์การติดอากรแสตมป์ไว้ดังนี้ครับ ในกรณีมอบอำนาจให้บุคคลคนเดียวหรือหลายคนกระทำการครั้งเดียว ติดอากรแสตมป์10 บาทครับ กรณีมอบอำนาจให้บุคคลคนเดียวหรือหลายคนร่วมกระทำการมากกว่าครั้งเดียว ติดอากรแสตมป์30 บาทครับ กรณีมอบอำนาจให้กระทำการมากกว่าครั้งเดียว โดยให้บุคคลหลายคนต่างคนต่างกระทำกิจการแยกกัน คิดตามรายตัวบุคคลที่รับมอบคนละ 30 บาทครับ ประเภทของหนังสือมอบอำนาจหรือใบมอบอำนาจที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียอากรนะครับ หรือไม่ต้องติดอากรแสตมป์นะครับ 1. ใบแต่งทนายและใบมอบอำนาจซึ่งทนายความให้แก่เสมียนของตนเพื่อเป็นตัวแทนดำเนินคดีในศาล 2. ใบมอบอำนาจให้โอนหรือกระทำการใดๆเกี่ยวกับสัตว์พาหนะตามกฎหมายว่าด้วยสัตว์พาหนะ 3. ใบมอบอำนาจให้รับเงินหรือสิ่งของแทน 4. ใบมอบอำนาจซึ่งสหกรณ์เป็นผู้มอบ หรือใบมอบอำนาจตั้งสหกรณ์เป็นตัวแทนจัดการให้สหกรณ์ได้รับสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ สำหรับสถานที่จำหน่ายอากรแสตมป์นะครับ หากต้องการซื้ออากรแสตมป์ก็สามารถไปติดต่อขอซื้อได้ที่สำนักงานสรรพากรทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ รวมทั้งร้านจำหน่ายเครื่องเขียนบางแห่งก็มีอากรแสตมป์จำหน่ายเช่นกันครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ มีปัญหาข้อกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ ขอให้ความยุติธรรมจงบังเกิดแก่ทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ